โกโก้สดทำอย่างไร สวัสดีทั้งบ้านครับ EP นี้ก็ หลายคนถามมานะครับว่าอยากจะกินโกโก้สดนะครับจะทำยังไงนะครับ ผมก็เลย เอาห้องทำงานมาทำให้เห็นกันจ่าๆเลยนะครับว่าทำยังไงอย่างแรกก็คือนะครับ เราต้องมี ลูกโกโก้ก่อนนะครับก็เอาลูกโกโก้เนี่ยนะครับไปผ่าครึ่งแล้วหมักไว้5วันนะครับหมักไว้5วันหลังจากนั้นเนี่ย ก็ไปทำเมล็ดแห้งครับอันนี้คือเมล็ดแห้งนะครับเมล็ดแห้งโกโก้นะครับพอเราตากเมล็ดแห้งได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยครับก็ต้องมีเตาอบแบบนี้นะครับเตาอบแบบนี้ ตัวหนึ่งไม่เกิน 1,000 บาทนะครับมีเยอะแยะเลยนะครับสามารถหาซื้อได้ตาม ห้างสรรพสินค้าและเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปเป็นเตาอบธรรมดานะครับไม่ได้แพงอะไรนะ แล้วก็เราก็เอา เม็ดโกโก้เนี่ยนะครับ ใส่ลงไปนะครับใส่ถาด นะฮะ ใส่ถาดปุ๊บก็ปิดฝาครับ อุณหภูมิที่ผมตั้งไว้ตรงนี้คือ200 องศานะครับส่วน อันนี้ ผมจะทำการ อบไว้ประมาณแค่5นาทีนะครับประมาณ5นาทีแต่สำหรับคนที่ ต้องการแบบกรอบๆนะครับก็ใช้เวลา เยอะขึ้นมานิดนึงจาก5นาทีจะเป็น7นาที8นาทีนะครับแล้วแต่ ท่านที่ชอบความขมความเข้มนะครับแต่อุณหภูมิที่ผมตั้งไว้ที่200องศานะครับแล้วก็ระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ5นาทีนะครับเป็นอุณหภูมิที่ผมรู้สึกชอบแฮปปี้นะครับเพราะว่าโกโก้จะหอมพอดีนะครับถ้าในกล้องเนี่ยมันสัมผัสกลิ่นได้ เวลาเราอบเม็ดโกโก้เนี่ยนะครับมันจะมีกลิ่นช็อกโกแลตออกมาให้เราหอมสดชื่นเลยนะครับก็เป็นการอบแบบง่ายๆนะครับไม่ได้มีหลักการพิถีพิถันอะไรนะครับอบธรรมดานี่นะครับอบธรรมดาหลังจากที่เราอบเรียบร้อยนะครับอบเรียบร้อยก็ ผมก็จะทำเป็นคลิปโชว์นิดหน่อยนะฮะก็เพื่อจะให้แบบ เข้าใจนะครับพอ อบเรียบร้อยปั๊บ เราก็ เอาถาดโกโก้ออกมา นะครับเอาถาดโกโก้ออกมา ทำการอันนี้คือผมอบแล้วนะครับทำการแกะเมล็ดนะครับแกะฝักมันนะครับ ก็เรียกว่าโกโก้นิบนะครับนี่อันนี้คือแกะปุ๊บนะครับเปลือกตรงนี้นะครับไม่ต้องทิ้งนะครับเรานำมาใส่ ในกาได้นะครับอย่างนี้คือเปลือก โกโก้หรือ อีกชื่อหนึ่งก็คือ กะลานะครับก็เรียกว่ากะลานะฮะ ก็ กะลาโกโก้ก็ใส่นะครับเอาไว้สำหรับทำชานะครับส่วน เมล็ดโกโก้เนื้อโกโก้ นะผมก็มีเครื่องบดแบบธรรมดานะครับแบบสับหมูนะ ตัวนี้ราคาประมาณ299 บาทนะแต่ใน Shopee เนี่ยราคา199นะผมดูมานะครับก็เอา เมล็ดโกโก้นะครับ นะ นี่อันนี้คือเป็นอุปกรณ์นะครับเอาเม็ดโกโก้นะครับอันนี้คือ เม็ดโกโก้ที่ผมทำการตากแล้วนะทำการตากเสร็จอบเรียบร้อยแล้วก็แกะเปลือกเหมือนเมื่อกี้บอกนะครับแล้วก็ใส่ นะ ให้เห็นเลยนะครับ อันนี้คือ เอาเมล็ด นะครับเอาเมล็ดที่เราทำการอบนะครับแล้วแกะใส่ให้เรียบร้อย นะครับหลังจากนั้นก็ ปิดฝาครับ ปิดฝา แล้วก็เอา อุปกรณ์เสริมมาช่วยนะครับ แค่นี้เอง ให้เห็นชัดๆนะครับ ไม่ได้พิสดารอะไรนะครับก็ธรรมดานะครับเป็นตัว บดธรรมดาแต่การบดแบบนี้มันจะไม่ละเอียดนะมันจะเป็นผงเหมือนกับ กากถั่วเหลืองนะครับ มีเสียงนิดนึงนะครับ เสียงดังนิดนึงนะไม่ต้องอบไม่ต้องปั่นเยอะนะครับปั่นพอให้มันเป็นผงนะครับ เรียบร้อยแล้วครับคือตอนนี้เนี่ย เราก็จะได้ ผงโกโก้ แบบนี้แหละนี่นะครับเห็นไหมฮะ นี่นะครับเป็นผงโกโก้นะครับ เป็นผงโกโก้สดนะครับอันนี้คือการทำโกโก้สดนะเราก็จะได้ผงโกโก้สดนะครับนี่ นะฮะ อันนี้คือผงโกโก้สดนะที่ผมทำให้เห็นนะครับเราก็ สามารถนำมาชงดื่มได้เลยนะครับ วิธีการง่ายมากนะครับอันนี้คือผงโกโก้สดนะผมสอนวิธีทำแล้วนะทำง่ายอย่างนี้เด็กนะครับไม่ได้ยากอะไรนะครับอันนี้เป็น โกโก้ powder นะครับที่ผมปั่นแบบแยกน้ำมันอันนี้ก็คือโกโก้ nib โกโก้ nib ก็คือเมล็ดตากแห้งที่อบแล้วนะครับแล้วก็แกะเปลือกไปทำอะไรนะครับแกะเปลือกอย่างแรกพอได้เปลือกปุ๊บเราทำชาครับ อันนี้คือทำชาเมื่อกี้ผมเอาเปลือกไปแล้วนะดูสีชากัน นะครับ นะครับ เปลือกที่เป็นชานะครับสังเกตว่าดูสีนะครับเห็นไหมครับสีมันจะอ่อนๆเดี๋ยวตั้งไว้สักพักหนึ่งสีจะเข้มนะครับอันนี้ คือ กากมันที่เราแกะ ออกนะครับเปลือกเขาเรียกว่ากะลาโกโก้กะลาโกโก้หรือโกโก้ทีนะครับหรือกากโกโก้แล้วแต่จะเรียกให้มันน่าทานแล้วแต่ละท่าน ตามสบายใจนะแต่ผมเรียกว่า เปลือกโกโก้แล้วกันนะครับแล้วก็แค่ใส่น้ำร้อนนะครับในการแบบนี้ คุณก็จะได้ ชาโกโก้นะครับก็อยู่ในกานะครับน้ำก็ค่อยๆสีเหลืองนะครับ หลังจากนั้น เรา มาชงโกโก้สดกัน เดี๋ยวผมมาแป๊บนึง ลืมช้อนเดี๋ยวช้อนก่อนนะครับ มาแล้วครับมาแล้ว ติดไมค์สักนิดนึงเพื่อให้มัน ชัดเจนนะครับเราก็นำนะครับไอ้โกโก้ที่เราปั่นเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย กับเครื่องปั่นนี้นะ ไปหาซื้อได้ทุกร้านเครื่องไฟฟ้ามีขายหมดนี้ถูกมากเนี่ยที่เขาใช้ปั่นกระเทียมนี่แหละ ปั่นอยากให้ละเอียดมากก็ปั่นนานหน่อย นะครับ พอปั่นละเอียดปุ๊บมันก็จะเป็นผงผมก็เอาใส่กระปุกไว้แบบนี้นะครับเป็นโกโก้สดนะครับ มันจะ เป็นกลิ่นโกโก้เลยนะครับมันจะมีความเปรี้ยวนิดนึงเพราะเราไม่ได้บีบน้ำมันออกนะครับอันนี้คือไม่บีบน้ำมันออกนะ อ่ะอยากได้ สดกี่ช้อนก็ตักเลยครับ ก็ตักโกโก้สดเทลงไปอ่ะผมจะทานสัก3ช้อนแล้วกันนะครับ จะทานสัก3ช้อน อันนี้คือ โกโก้สดนะครับเราได้โกโก้สดแล้วและสำหรับคนที่ ไม่ชอบ ครีมเทียม ก็ไม่ต้องใส่ครีมเทียมนะครับอันนี้คือครีมเทียม นะครับ Coffee-mate นี่แหละเราใส่เพื่อให้มันเกิดความมันยิ่งขึ้นสำหรับคนที่ชอบมันก็ใส่เลยนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบมันก็ไม่ต้องใส่นะอ่ะสูตรนี้ก็คืออ่ะ ในกรณีที่ชอบมันก็ใส่เยอะๆไม่ชอบมันก็ไม่ต้องใส่นะครับอ่ะ ความหวานถ้าเป็นโกโก้อย่างเดียวมันจะไม่หวานนะครับมันจะ มันนิดๆนะครับมีความมันความขมและมีความเปรี้ยวออกมานิดนึงเพราะว่ามันเป็นโกโก้สดนะครับเราก็ เติมน้ำร้อนได้ อันนี้คือ เสร็จแล้ว โกโก้สด1แก้วนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่ อยากจะให้มันหวาน ก็เติมน้ำตาลครับผมเติมน้ำตาลน้ำตาลไม่ดีต่อสุขภาพนะ แต่ชีวิตขาดหวานไม่ได้ เอาน้ำตาลสัก1ช้อนครับ อันนี้คือโกโก้สดนะทำเองกินที่บ้านครับทำง่ายมากนะครับไม่ต้องพิถีพิถันนะฮะ ก็ชงแล้วก็เติมน้ำตาลนะครับ สีมันจะไม่สวยเหมือนของท้องตลาดนะครับเพราะว่าอันนี้คือโกโก้สดนะครับโกโก้สดมันจะไม่ได้เป็นแป้ง powder นะครับมันจะไม่เป็นแป้งนะครับมันจะเป็นเหมือนกับ น้ำนมถั่วเหลืองนะครับอันนี้คือจะเป็นกากโกโก้ดื่มแล้วก็จะมีกากด้วยนะครับสำหรับคนที่ ผมต้องการเพิ่มความมัน ก็เอา Coffee Mate หรือนมข้นจืดนะครับแล้วแต่จะ adapt เลยเหมือนผมมี Coffee Mate นะผมก็ ใส่ไปช้อนหนึ่งเพื่อให้เพื่อนๆ เข้าใจว่าอ๋อทำโกโก้สดมันทำแค่นี้เองมันทำง่ายนะใครๆก็ทำได้ นะครับ อันนี้เห็นไหมฮะพอผม ใส่ไปแล้วสีก็จะเปลี่ยนนะครับ ง่ายๆเห็นไหมฮะอันนี้ก็ เสร็จแล้วครับ โกโก้สด ทำเองที่บ้านได้ แล้วก็ ง่ายมากทำแค่นี้จริงๆนะ อุปกรณ์ก็คือตัวปั่นตัวเนี้ย ไปซื้อที่ร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าเลยนะครับ สำหรับคนที่สนใจจะเปิดร้านโกโก้สดนะมันเป็นเทรนด์ นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย ร้านกาแฟสดรู้จักกันแล้ว มารู้จักร้านโกโก้สดอุปกรณ์ก็จะมีเตา1ตัว ตัวบด อีก1ตัว กระติกน้ำร้อน ปีใหม่นี้ไม่ต้องกลัวตกงานนะครับขายโกโก้สดนะขายเป็นแก้วสัก แก้วละ20 บาทเนาะขายที่บ้านนะครับ แล้วก็ โกโก้ทีนี่ ชาโกโก้ก็อาจจะขายสักจานละ20เห็นไหมครับ ธุรกิจก็เกิดขึ้นง่ายๆแค่ เรารู้จักแปรรูปรู้จักใส่ไอเดียเข้าไปในธุรกิจนะครับ มันก็ สีสันมันเหมือนกับมันเป็นสีสันเดียวกับไมโลโอวัลตินเลยนะครับง่ายๆเนี่ยอยากจะให้เห็นใกล้ๆนะฮะ เห็นใกล้ๆเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยสีเป็นสีเดียวกันแล้วผมก็แปรรูปแค่นี้เองนะครับและที่สำคัญคือ texture ของ โกโก้สดนะเวลาดื่มเนี่ย รอสักนิดนึงก่อนนิดนึง มันจะมี รสเปรี้ยวนิดนิดนึงคือถ้าไม่สังเกตถ้าไม่จับอาการเนี่ยก็จะไม่ค่อยแยกแยะไม่ค่อยออกครับเพราะว่า ผมเติมน้ำตาลไปแล้วเติมครีมเทียมไปแล้วมันก็จะมีความมันยิ่งขึ้นมีความหวานยิ่งขึ้นนะครับและที่สำคัญคือ ผมว่ารสชาตินี้นะเด็กๆชอบผู้ใหญ่หลายคนก็ชอบครับแล้วก็ที่สำคัญคือโกโก้เนี่ยประโยชน์เขาเยอะนะครับอยากให้ลองทำทานที่บ้านกระบวนการก็มีแค่นี้จริงๆครับก็คือ สำหรับคนที่ ไม่มีเมล็ดอบแห้งนะครับสนใจที่จะ ซื้อแบบเป็นโกโก้นิดไปเลยก็ได้เพราะว่าโกโก้นิดเนี่ย เราสามารถ ทานเหมือนถั่วนะครับก็เอาเม็ดโกโก้นิดนะครับมาใส่กระป๋องอย่างที่ผมทำเมื่อกี้นะครับแล้วก็ปั่น นะครับแต่สำหรับคนที่ ไม่ ชอบโกโก้นิดนะครับเพราะว่ามันมีความเปรี้ยวอยู่ในเม็ดนะครับก็เลือกแบบที่เป็นผง powder แบบนี้ไปนะครับ ไม่มีเขาเรียกมีน้ำมันเหลือประมาณสัก 20-30% นะครับก็จะไม่มีความเปรี้ยวก็จะมีแต่รสชาติของช็อกโกแลตกับความหอมแค่นั้นเองเพราะว่าความเปรี้ยวมันอยู่ในน้ำมันนะครับคือโกโก้นิดเนี่ยเมล็ดโกโก้นิดเนี่ยในกระป๋องเนี่ยนะครับ คือยังไม่ได้เรียกน้ำมันนะประโยชน์ 100% นะครับประโยชน์ดีมากช่วยในเรื่องอะไรบ้างนะครับ1นอนไม่หลับถ้าใครนอนไม่หลับลองดื่มโกโก้ร้อนๆก่อนนอนครับ กินแล้วง่วง <laughs> และก็ถ้าใครเป็นโรคไมเกรนคิดมากโกโก้ก็ช่วยได้นะครับที่สำคัญก็คือผู้สูงอายุ แนะนำให้ทานโกโก้สดนะครับ จะช่วยเรื่องของอัลไซเมอร์ และที่สำคัญคือตอนเช้าดื่มตอนเช้าก่อนไปโรงเรียนโกโก้สดก็จะทำให้กระฉับกระเฉงนะครับรีบเรานะครับและที่สำคัญก็คือเมื่อเราอบเม็ดโกโก้อบแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้กากมานะครับเขาเรียกกะลาโกโก้หรือที่เขาเรียกกันในวงการว่าโกโก้ทีเห็นไหมฮะก็คือเมื่อกี้ผมแกะเม็ดโกโก้ที่อบมาเรียบร้อยอย่างนี้นะครับ แกะมาปุ๊บก็จะได้แบบเป็นเปลือกโกโก้แบบนี้อันนี้เรียกว่าเปลือกโกโก้เห็นไหมฮะ อันนี้คือเปลือกโกโก้นะเปลือกโกโก้เอาใส่กระป๋องเลยนะครับนี่และนี่คือโกโก้นิดแล้วก็เอามาปั่นใส่เครื่องปั่นนะครับ ใส่เครื่องปั่นทำง่ายๆไปซื้อเอาง่ายๆนะแล้วก็ปั่น เนี่ยอยากละเอียดมากก็ปั่นนานอยากละเอียดน้อยก็ปั่นแป๊บเดียวนะครับปั่นเสร็จปุ๊บ ก็ตักใส่แก้ว เติมน้ำร้อนนะครับอยากหวานเติมน้ำตาลอยากให้มันมากขึ้นก็ใส่คอฟฟี่เมทนะครับ แค่นี้แหละโกโก้สด และนี่คือเทรนด์ใหม่เพราะโกโก้เนี่ยกินได้ทั้งเมล็ดนะครับมันคือช็อกโกแลต 100% นะครับเวลามันโดนน้ำร้อนคุณจะงงมากเลยว่าเอ้ยมันทำแค่นี้เหรอแล้วมันทำไมไม่ต้องเป็น powder ละเอียดละเอียดคือถ้าอยากจะละเอียดคุณก็ไปซื้อเครื่อง ที่มันละเอียดนะผมมีแบบยกตัวอย่างให้ดูนะอันนี้นี่ ถ้าอยากละเอียดก็ซื้อแบบนี้นะ อันนี้มันหลายพันหน่อยประมาณ 2,800 บาทนะใน Lazada Shopee เราหาซื้อดูราคาอาจจะบวกลบไม่เท่ากันนะครับ 4-5 พันก็มีนะไปเลือกเอานะครับแต่ถ้าเป็น ตัวแบบนี้ถูกมาก299นะครับยี่ห้อออโต้ หาซื้อได้ในห้างชั้นนำทั่วไป นะครับ ทำเรื่องโกโก้ให้เป็นเรื่องง่ายนะครับแปรรูปโกโก้เป็นเรื่องง่าย มันไม่ได้ยากอย่างที่ นักโภชนาการอาหารมาทำให้คุณเห็นหรอกและผมก็ ให้เห็นชัดเจนว่าใครๆก็ทำได้นะครับโกโก้สด อันนี้เป็นเทรนด์ สดชื่นมากนะครับ วิกฤตโควิด มันสร้างโอกาสให้กับคนหลายๆคนครับ เรามาสร้างโอกาสใหม่ๆในชีวิต โกโก้ไม่ใช่ ธุรกิจ ที่อยู่ในเทรนด์แต่โกโก้เป็นธุรกิจนำเทรนด์เพราะตอนนี้ร้านโกโก้สดในเมืองไทยมีน้อยมาก ใครเริ่มก่อนมีโอกาสก่อนครับ ทำโกโก้สดกันขายโกโก้สดกันเพื่อช่วยโครงสร้างของผู้ประกอบการช่วยโครงสร้างของระบบเศรษฐกิจเกษตรกรผู้ปลูกโกโก้ มาสร้างอาชีพแบบง่ายๆครับลงทุนผมคิดว่ามีงบประมาณสัก 3,000 นะครับสามารถเปิดร้านโกโก้ได้แล้วนะครับก็มีเตา 1,000 นะมีตัวนี้ก็ผมตีกลมๆ300นะครับกระติกน้ำร้อนอีกสักประมาณสัก700นะครับรวมนะครับ1 2 3ก็ประมาณ 2,000 ที่เหลือก็อาจจะเอาไปซื้อคอฟฟี่เมทน้ำตาลนะครับไปซื้อแก้วนะครับก็ประมาณนี้แหละครับลงทุน 3,000 บาทไม่ผูกมัดอะไรกันนะครับธุรกิจนี้ทำง่ายนะครับแล้วก็ทำได้ทุกคนนะครับเปิดร้านขายโกโก้สดนะครับสนใจ อยากปรึกษา นะครับการทำโกโก้สดก็โทรมาได้ที่เบอร์ 062-5656668 นะครับเบอร์ผมจำง่ายนะ 062-5656668 นะครับหรือท่านมีเตาอยู่แล้วมีเครื่องปั่นอยู่แล้วมีเครื่องปั่นอยู่แล้วท่าน ซื้อแค่วัตถุดิบนะครับไม่มีเมล็ดแห้งโกโก้ก็สั่งซื้อเมล็ดแห้งจากผมได้ไม่มีโกโก้นิบก็สั่งซื้อโกโก้นิบจากผมได้นะครับเบอร์โทรก็อย่างที่บอกครับ 062-5656668 แล้ว ท่านจะเป็นคนกำหนดเทรนด์ไม่ใช่ ตามเทรนต่อไปนะครับ เรามาสร้างอาชีพแบบง่ายๆ ช่วยเหลือเกษตรกร และก้าวผ่านโควิดไปด้วยกันครับ คลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมมีกำลังใจผลิตคอนเทนต์ดีๆ ให้กับเพื่อนที่สนใจ ปลูกโกโก้ และก็กำลังมองหาช่องทางในการแปรรูปโกโก้ด้วยนะครับ พบกันในคลิปหน้ากดติดตาม อย่าลืม ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์คลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้ผมด้วยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ลาไปด้วย โกโก้สดแค่นี้นะครับบ๊ายบาย โกโก้สดครับ สีแบบโอวัลตินทุกอย่างเลยนะเห็นไหม